สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 วันนี้เราจะมาอ่านรู้จักคำนำเรื่องบทที่ 5 ชีวิตใหม่กันค่ะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำละ2ครั้งนะคะ พร้อมกันหรือยังคะนักเรียน เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง คู่ คู่ ตู้ ตู้ ซื้อ ซื้อ ก้าว ก้าว อ่าน อ่าน ชิม ชิม เงิน เงิน ส้ม ส้ม กะทิ กะทิ น้องชาย น้องชาย มะม่วง มะม่วง ผักบุ้ง ผักบุ้ง บะหมี่ บะหมี่ ขับรถ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เครื่องเขียน เครื่องเขียน น้อยหน่า น้อยหน่า ธนาคาร ธนาคาร มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม ไอศกรีม เย็นตาโฟ เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศ ปุ่ม ปุ่ม แลก แลก เยี่ยม เยี่ยม เที่ยว เที่ยว เมือง เมือง เพิ่ม เพิ่ม ส่วน ส่วน ธุระ ธุระ รู้สึก รู้สึก ชายป่า ชายป่า เข้าใจ เข้าใจ เจ้ามือ เจ้ามือ รู้จัก รู้จัก ประจำ ประจำ เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ต้มยำ ต้มยำ โอกาส โอกาส ตาหวาน ตาหวาน อย่างไร อย่างไร บัตรแข็ง บัตรแข็ง เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ วิตามินเอ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดนัดพบ จุดพักช้าง จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ นักเรียนได้รู้จักคำนำเรื่องของบทที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนคัดคำตามใบงานนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ วันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ